สวัสดีค่ะทุกคนพบกับกบอีกแล้วนะคะ แม่บ้านเบลเยียมค่ะ วันนี้ลมแรงมากๆเลยค่ะ กบออกมาถ่ายวิดีโอตอนฝนหยุดตกนะคะ เดี๋ยวก็จะมาอีกค่ะทุกคนฝนก็จะปรอยๆตลอดทั้งวันนะคะวันนี้ อ้าวแบล็คเบอร์รี่มันสุกแล้วนี่ เราก็ไม่รู้เนาะ ฝนตกใส่ อ่ะ มามามาเก็บบลูเบอร์รี่ เออไม่ใช่บลูเบอร์รี่โอ๊ยตายแบล็คเบอร์รี่ อุ้ยนี่สุกเยอะนะนี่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  ดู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 โอ้ยฝนตกใส่มันไม่สวยเลย ดู อืม โห ดูสิชิมดูดิ อืม ใครว่าหวานแม่เอ้ย อืมทำไมมันเปรี้ยวอ่ะ เอ้ยแต่มันดำแล้วนะ ต้องให้มันดำขนาดไหนเนี่ย ต้องให้มันดำขนาดไหนเอ่ย อือหือ เห็นเขาขายนะโตโตอันนี้น่าจะหวานอ๋ออ๋อมันขั้วมันไม่เหมือนกัน มันจะมีแดงทั้งหมดกับดำ ทั้งหมดไหนอันนี้ชิมดิ อืมใครยังชั่วหวาน จังซีนี่เอง อันนี้ก็ทงเทงฝรั่งทงเทงฝรั่งเป็นลูกแล้วเห็นขายอยู่ที่เชียงใหม่นะไปซื้อมาอือหือชอบมากเลย อืม เป็นลูกแล้ว พริกต้นนี้ของเราค่ะทุกคนที่กบเก็บมาที่กบบอกว่าทั้งปีก็ไม่วาย มันก็ยังเป็นดอกอยู่ดูเป็นดอกเป็นลูกเนี่ย พริกสดๆต้นต้นนี้นะคะทุกคน ใครที่ชอบกินแหนมกินส้มมันจะหอมมากมันไม่เผ็ดค่ะมันจะหอมกลิ่นพริกฝรั่งสามีกบเนี่ยยังกินได้เลยนะคะเนี่ยกินสดๆเนี่ยเขาหอมค่ะทุกคน พอข้าวแดง โอ้ยอันนี้ก็เหี่ยนเนาะ แดงๆแบบนี้ทุกคน มันจะเผ็ดมาก แต่เคี้ยวแบบเนี้ยทำน้ำจิ้มเอ่อน้ำจิ้มซีฟู้ดนะอือหือหอมแซ่บกลมกล่อมค่ะทุกคนดกมากนะเนี่ย อืม น้ำไอ้น้ำซาวข้าวค่ะใส่มาไม่ไม่ไม่หยุดเลยเวลาซาวข้าวก็เอามาให้เขาเรื่อยๆก็จะเป็นดอกนี่ดอกอีกแล้วเนี่ย เป็นดอกเรื่อยๆค่ะนู่นก็ดอก เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวปีนี้ยกเข้าบ้านอีก ปีนี้กะว่าจะตัดให้เป็นตอย้ายเปลี่ยนกระถางก่อนเข้าบ้านเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดิน แล้วก็ตัด ยกเข้าบ้านหน้าหนาวนี้ค่ะ สวยค่ะสวย อันนี้เป็นพริกของปีนี้ค่ะออกดอกแล้ว ออกดอกทุกต้นแล้วค่ะ นี่ ต้นใหญ่นะปีนี้ เนี่ยดกมาก ดอกดกมาก รอขึ้นเพียบเลยค่ะแล้วต้นเขาก็ใหญ่ด้วยนะ อืม ไอหอมเนี่ยทุกคนมันจะมีหอมเล็กที่ฝรั่งเขาจะใช้ใส่กับพวกซอสพวกสลัดนะคะ แล้วก็จะมีหอมต้นใหญ่เนี่ย เนี่ย แต่กบเนี่ยชอบกินหอมต้นใหญ่ กบก็ไม่รู้เนาะ กบคิดว่าหอมต้นเล็กแล้วปลูกจะได้ต้นใหญ่ กบก็ไปซื้อมา มันก็ไม่ได้ดั่งใจ มีวันหนึ่งนี่แหละค่ะ ไปจิ้ม เอาตัวใหญ่ลง อ้า มันได้ต้นใหญ่ โง่มาตั้งนาน เดี๋ยว เดี๋ยวเอาใหม่ค่ะ เดี๋ยวปี ปี ปีหน้านะคะ กบจะเอาแต่ต้นใหญ่ๆค่ะ เพราะกบชอบทำต้มยำ อืม สวยเชียว นี่เพิ่งตัดไปนะคะเนี่ย ตัดเอาไปใส่ เอ่อ ก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคน ก๋วยเตี๋ยว ทำไอ้พวกผักโรยหน้านะคะ ดูมะขามกบมันเริ่มแตก แตกยอดค่ะทุกคนนี่ ดูต้นนี้แตกใหญ่มากเลย มะขามต้นนี้เริ่มเข้าปีที่สองแล้ว ปีหนึ่งหรือเปล่าวะ ปีที่แล้วแล้วก็วนมาปีนี้ เป็นหนึ่งปีใช่ไหมคะ เอ้ย นับผิดนับถูก ยิ่งตกคณิตอยู่ นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ นี่ธงเทงอีกต้นหนึ่งกำลังออกดอกออกลูก เหมือนเดิมค่ะ มุมสวนของเรา มุมสวนของเรา ดอกไม้ ดอกไม้ ตอนนี้พอเขาเริ่มเป็นรุ่นที่สอง ดอกเขาก็จะเล็กลงนะคะ ดอกกุหลาบ นี่ ช่อนี้ โอ้ย สะอ่อน สะอ่อน ส่วนช่อนี้ก็เริ่มไปแล้วค่ะ เจอฝนกระหน่ำไปอาทิตย์หนึ่ง อันนี้เป็นคือกิ่ง กิ่งนี้มันเป็นกิ่งกระโดงนะคะ มันก็เลยเยอะหน่อย อันนั้นก็กิ่งกระโดง ปีนี้ได้กิ่งกระโดงสองกิ่งค่ะ มันก็เลยเยอะนะคะ ส่วนต้นนี้ดูค่ะทุกคน รุ่นแรกมันจะได้ดอกใหญ่เนาะ พอรุ่นที่สองจะได้ดอกเล็กๆ กบก็ปล่อยให้เขาโตค่ะ จะเป็นยังไงก็เป็นไป เพราะว่าเขาจะได้แข็งแรงช่วงหน้าหนาว ตอนนี้ยังไม่อยากตัดแต่งกิ่งเท่าไหร่นะคะ แต่ดอกเขาก็ อือหือ ดูค่ะทุกคน สีนี่แบบแจ่มมากๆเลย แจ่มมากๆ ปล่อยไปค่ะ ปล่อยให้ทุกต้น ปีนี้กบปล่อยให้ทุกต้นมีดอก มีใบตามอัธยาศัยค่ะ ปีนี้กบไม่ตัดแต่งกิ่งนะคะ รอให้เขาแบบ เอ่อ แข็งแรง ให้ทันหน้าหนาวจะได้แข็งแรง ดูค่ะทุกคน นี่คือรุ่นที่สอง ดอกก็เล็กลงเป็นพวงเป็นพวงเนาะ ตอนนี้ก็เล็กลง เห็นอะไรไหมคะทุกคน มะเขือเทศ เดี๋ยวพาไปดูค่ะทุกคน มะเขือเทศ นี่กบกลับมาดูอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ มะเขือเทศมันขึ้นแซมกันกับต้นกุหลาบค่ะทุกคน อยู่ระหว่างพื้นดินค่ะ น่ะ ไอ้ต้นนี้ไม่ใช่นะ ไอ้ต้นนี้เป็นวัชพืช นี่วัชพืช นั่นนะมันเป็นต้น <laughs> มะเขือเทศต้นนี้มันมาได้ยังไงเนี่ย ดูดิ ใหญ่มาก ใหญ่มากนี่ค่ะ นี่เริ่มเป็นดอกเริ่มเดี๋ยวจะเป็นมะเขือเทศละ โผล่มาตรงนี้เฉยเลย ต้นเดียวค่ะ บอกว่ามันแปลกมาก นี่มันกระถางกุหลาบ เกิดมาในหลืบ อ่ะ นี่ ยาวมานี่เลยค่ะนี่ เอ๊ะ มีแต่มะเขือเทศ เขามาได้ยังไงยังไม่รู้เลยเนี่ย เง่าเดียวค่ะทุกคน เง่าเดียวจากตรงนี้นะเนี่ยเนี่ย เอ้ย ก็ไม่ได้เอามาทิ้งตรงนี้นะ นี่คือต้น ต้นก็อะไรนะ มอสคอส คอสมอส เออ นั่นแหละ นี่ค่ะ เพื่อนคุณสามีให้มา ปีนี้ก็เลยได้ คอสมอส โรยต่อ สีเขาสวยเนาะ สีช้ำๆหน่อย ส่วนอันนี้ก็ชมพู อ่า อันนี้ก็ขาว อันนี้วัชพืชค่ะ แต่มันเกิดอยู่ข้างใน ดอกฟันสิงโต ก็ไปเห็นไอ้ที่ เอ่อ ไล่ ไล่สิงนะคะ ไล่สิงเนาะ ไล่เบียร์สิงนะคะ เยอะมากเนี่ย นี่ก็กิ่งกระโดงค่ะ กิ่งเดียวเบลอเบล่า แต่ดอกจะเล็กลงก็ได้พวงหนึ่ง เดี๋ยวก็ตัด ตัดออกประมาณนี้ สั้นๆประมาณนี้เลย แล้วก็ปล่อยยาวหมดทั้งหน้าหนาวเลยค่ะ ปล่อยยาว เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้กำลังออกดอก นี่ ปีที่แล้วตัดไปให้แม่ย่า นี่ปีนี้เรามีอยู่ที่บ้านของเราเลย เห็นไหมเห็นไหมต้นนี้มันจะสวยมากแล้วแล้วบานนานมากเลยนะคะทุกคน มันจะมีหน่ออยู่ข้างล่างค่ะ แล้วเขาจะเกิดใหม่ทุกปีนะคะ เนี่ย เราก็ปลูกเขาไว้อย่างนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะเกิดเกิดเกิดทุกปีทุกปีช่วงหน้าร้อน ปีนี้ก็เจอฝนหนักหน่อยเนาะ เดี๋ยวพาชมดอกไม้ช่วงนี้ก่อนนะ ต้นนี้ออกดอกเหมือนกัน ดอกเขาจะเหมือนดอกไอ้สะระแหน่เลยค่ะทุกคน สวย สวยค่ะ สวยสวยหลุมฝังศพแมวค่ะ มะเขือดำลาวกำลังจะสุกค่ะทุกคน ดูสิคะลูกใหญ่มาก อันนี้ยังไม่สุกเต็มที่นะคะ เออเฮ้ยเออเฮ้ยน่าเด็ดจังเลย เด็ดเลยดีไหม เดี๋ยวได้ได้เด็ดลองชิมดูก่อนเนาะ อืม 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 นี่ขนาดยังไม่สุกดีนะ ยังหวาน อืม อืม ลูกนี้ค่ะ อืม ดกมาก วันนี้กบก็จะเก็บลูกแดงๆนี่ก่อนนะคะทุกคน เพราะว่ามัน มันเริ่มหักแล้วค่ะ ลมมันแรงมากค่ะทุกคน กิ่งมันก็เลยหักดูสิคะ ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ค่ะ ลูกมันก็เล็กนะคะเนี่ย เก็บไงเนี่ย ไม่ได้เอาของมาตัด ดูค่ะ เด็ดไปอย่างนี้แหละ ชิมอีกสิ อืม อืม โอ้ยหวานแท้ หวาน ดูค่ะ เยอะมาก อืม อืม ไอพวกแดงจัดๆเนี่ย อันนี้สีส้มอยู่เลย ปีนี้ได้ผลผลิตไม่เยอะค่ะ ตรงนี้เพราะว่าลมมันแรงค่ะทุกคน แล้วก็ไม่มีแดดค่ะ มันก็จะเป็นลูกแกนแกรนลูกเล็กๆนะคะ แต่ว่าก็เยอะอยู่นะ เป็นพวงเป็นพวง นี่ ดูค่ะ ยังเล็กอยู่เลย ตอนนี้กำลังวุ่นเลยค่ะทุกคน เอ่อ เพื่อนสามีจะมาทานข้าวด้วยค่ะ วันนี้กบจะทำข้าวผัดแต่ใส่ใบกระเพรานะคะ เพิ่งไปเก็บมาจากสวนค่ะ กับต้นหอมต้นใหญ่ที่เหลืออยู่แค่นี้นะคะ เตรียมทำข้าวผัดเนาะ อันนี้ก็จะทำเป็นของหวานค่ะ เป็น เอ่อ เมลอน เอ่อ เลมอน เออ นั่นแหละ นั่นแหละค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูข้าวผัดค่ะ ไข่สดๆจากเล้าของเราเองนะคะ อึ๊บเปิดไฟก่อน นี่เป็นข้าวเย็นตั้งแต่เมื่อวานค่ะ ที่จริงนะกบก็จะกินอยู่แล้วแหละวันนี้นะคะ เอ่อ แล้วก็จะกินน้ำปลาร้าที่ที่ทำไปด้วย แล้วก็นี่ไก่ตอนแรกว่ามีสี่ชิ้น ทีนี้เพื่อนโทรมากระทันหันว่าจะมากินข้าวด้วย เพราะว่าเขาเอารถมาซ่อมนะคะ ก็เลยเป็นเอาเป็นว่ามีไก่สี่ชิ้น ข้าวผัดเนี่ย ทำให้คุณสามีเนาะ แล้วก็จะมีนี่นะคะไส้กรอกค่ะที่จะรออบนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจากอบไมโครเวฟละลายน้ำแข็ง แต่ว่าตอนนี้กบจะอบไก่ที่เราหมักก่อนนะคะ ไก่สไปซี่ของเราค่ะ ไก่ตัวนี้ซื้อมาเป็นแพ็คนะคะทุกคน แพ็คหนึ่งเขาก็จะมีสี่ชิ้น เขาก็จะเลาะไอ้นี่ให้เราเรียบร้อยค่ะ เลาะกระดูกที่อยู่ข้างในนะคะ ปกติคือมันจะเลาะนั่นแหละค่ะ แต่แพ็คนี้กบมาเจอมีกระดูกข้างในเฉยเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปวางให้หมดก่อน หมักแบบข้นๆค่ะ เวลาอบแล้วมันจะอื้อหือ อร่อยมากๆ ใส่น้ำมันมะกอกด้วยนะคะ เป็นเอ่อสะโพกไก่ค่ะ ที่เลาะกระดูกออกแล้ว เลาะหนังออกด้วยค่ะ เสียงมาแล้วค่ะทุกคน <laughs> ข้าวผัดใส่ใบกระเพราของกบก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วก็นี่ค่ะ ไก่อบเราก็เสร็จแล้ว ดูสิคะน่ากินมากเลย อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดู หม้ออบลมร้อนของเรานี่แบบอบแป๊บเดียวนะคะ ได้กินแล้วค่ะทุกคนดูสิ รอไส้กรอกค่ะ ยังไม่สุกนะคะตอนนี้ เหลืออีกเวลาสิบนาทีค่ะ
กบก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ